เพราะว่าเวลาที่เราลงทุนน่ะเราอยากคิดว่าเราจะรวยก่อนอย่าไปคิดจะรวยเอาให้
อ้าวถ้าไม่ลงทุนเราไม่รวยแล้วจะลงทุนทำไมคะคุณคิมถ้าปีนี้คุณคิมมองว่าการลงทุนที่ยังปลอดภัยและสร้างกำไรได้ในระยะยาวคือการลงทุนอะไรคะ สนใจซื้ออสังหาโปรโมชั่นที่ดีที่สุดติดต่ออสังหาเรื่องจิ๊บๆมาได้เลยนะคะ คำถามก็คือว่าคุณคิมให้คำแนะนำเรื่องของการจัดพอร์ตอสังหาเพื่อหลบภัยเงินเฟ้อยังไงบ้างคะ
อืม ครับ คือผมมองว่าชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยเราต้องถามว่าเราเนี่ยนะครับ จะบริหารจัดการเงินเพื่ออะไรก่อนนะครับซึ่งบางคนบอกฉันจะเอาให้รวยพันล้านหมื่นล้านบางคนบอกว่าจะเสี่ยงดวงไปเลยแต่ผมคิดว่าชีวิตหนึ่งชีวิตเนี่ยเรากำลังบริหารจัดการเงินเนี่ยเพื่อจะให้ชีวิตเรามีความสุข
อืม อีกนิดนึง life coach แล้วนะ
นะครับ
<laughs> อีกนิดนึง life coach แล้วนะเขาเมื่อกี้เกินมา
ไม่ อันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าเงินกับชีวิตเป็นเรื่องเดียวกันนะ
อ่าโอเค
บางคนคิดว่าเฮ้ยผมกำลังคุยเรื่องเงินคุณมาจะมา
อ่า
life coach ใช่ไหม
อ่าโอเค
แต่ถ้ามองจริงเราจะหาเงินทำไมถูกไหมฮะเราจะบริหารเงินจะลงทุนไปทำอะไร
ค่ะ เออ
ส่วนใหญ่ก็ต้องมาย้อนกับว่าเราอยากให้เราเนี่ยมีความมั่นคงในชีวิตเรามีความปลอดภัยในชีวิตต่อให้เกิดเหตุการณ์เรื่องของตกงานหรือว่าเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุร่างกายเราอะไรเงี้ยหรือวิกฤตในชีวิตเนี่ยมันยังพอที่จะทุเลาหรือผ่านไปได้เห็นไหม
ค่ะ อืม อืม
ชีวิตเราไม่ต้องการแบบว่าเฮ้ยเดิมพันรวยกับ ติดลบจนแตกไม่เอาเลยถูกไหมเราไม่ต้องการที่แบบว่าโอเครวยก็ดีแต่ถ้ารวยน้อยหน่อยแต่แบบไม่เสี่ยงแบบถึงตายก็โอเคเว้ยนึกภาพไหมฮะสุดท้ายเนี่ยมันคือการจัดสรรพอร์ตแล้วก็วางแผนการเงินวางแผนแบบว่าทิศทางของตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมถามผมว่า
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
เราลงทุนเพื่ออะไร เราบริหารเงินเพื่ออะไรก็คือช่วยชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ปลอดภัย
อืม อืม
แล้วก็ครอบครัวมีความสุขผมว่านี่คืออันดับแรกเลยถ้าคุณมีเงินแล้วถ้าครอบครัวคุณแย่เนี่ยดูคุณชีวิตไม่ดีเนี่ยอันนี้ผมว่าผิดทางแล้ว
ค่ะ อืม
คุณกำลังทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ make sense แล้วนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยบ้านผมว่าหรือว่าอสังหาเป็นหนึ่งในที่เป็นปัจจัยสี่ด้วย
ค่ะ
แล้วทุกคนยังไงใช้เดี๋ยวก็ต้องมีนะครับแล้วผมคิดว่าบ้านเนี่ยพอเราคนทำงานนะคุณจิ๊บนะเรามาบ้านที่เราสวยๆแล้วแบบเราซื้อเองเราภูมิใจแล้วอยู่กับลูกเมียที่มีความสุขอะเฮ้ยมันเติมแรงบางอย่างอะแล้วเราก็กลับไปทำงานต่อได้ปะแปลว่าบ้านไม่ใช่แค่การลงทุนเฉยๆที่แบบว่าซื้อปุ๊บราคาขึ้นก็ดีใจแต่มันได้อยู่อาศัยอารมณ์เหมือนกับนาฬิกาที่ผมบอกเนี่ยนาฬิกาเนี่ยถามว่ามันปันผลไหม
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ไม่ปันผลแต่ใส่ปุ๊บเฮ้ยมีคนทัก
อืม เออเอายืดแล้วอ๋อยืดอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคนมาสวัสดียังไงโอเค
ยืดแล้วยืดหน่อยยืดแล้ว นี่ครับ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  นี่ครับนี่ครับ เห็นไหม
<laughs> อันนี้เขาไม่ได้ขี้อวด
นะครับไม่ก็เห็นไหมบอกมันยืดแล้วแปลว่า
อ๋อ โอเค
ต่อให้มันไม่ออกดอกออกผลแต่ว่ามันก็มีความสุขนะผมว่าบ้านก็เหมือนกันอสังหาเหมือนกันเลยคุณมาอยู่คุณเห็นลูกของคุณมีความสุขลูกของคุณรู้สึกผ่อนคลายที่อยู่บ้านทำเลใกล้ที่ทำงานคุณทำเลใกล้ที่เรียนลูกของคุณใกล้สถานธนาคารต่างๆนานาเนี่ยมันคือความเติมเต็มและความภูมิใจและผมคิดว่านั่นน่ะคือคุณค่าของชีวิตถ้าแบ่งเงินส่วนหนึ่งมา
ค่ะ ค่ะ อืม
จากลงทุนในหุ้นอะ
อ่า
เชื่อผมเถอะผมกล้าพูดอย่างนี้ผมกล้าพูดเลยคุณเจือ
อ่ายังไงคะยังไงคะ
ผมลงทุนในหลายอย่างทั้งคริปโตทั้งหุ้นถูกไหม
อ่าเชื่อค่ะ สัดส่วนเป็นยังไงคะช่วงนี้
ก็มีสับไปสับกันมาบ้างนะครับแต่ผมก็บอกว่าอสังหาเป็นการลงทุนที่ผมมีความสุขที่สุด
สัด <laughs> ค่ะ อ่าเพราะไม่หายเงินไม่หาย
แล้วพอมาอยู่อ่ะลูกแบบลูกมาเที่ยวกรุงเทพอย่างเงี้ยอ่ะผมซื้อคอนโดอยู่กรุงเทพกลางเมืองถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
มาเที่ยวอย่างเงี้ยลูกก็มาเล่นอย่างเงี้ยเฮ้ยมันรู้สึกเฮ้ยได้ใช้ว่ะ
อืม
มันรู้สึกคุ้มว่ะ
อืม
ทั้งที่ไม่ได้ขายเลยนะไม่รู้ราคาเท่าไหร่เนี่ยแต่ก็ไม่รู้สึกคุ้มอ่ะแล้วก็มีอสังหาเราอยู่เงี้ยผมว่ายังไงสัดส่วนของอสังหาก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตอยู่แล้วผมบอกงี้ไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรมาอสังหาก็ต้องมีอยู่แล้วดังนั้นเรามาดูว่าเท่าไหร่ที่คุณว่าเหมาะสม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ราคาเท่าไหร่ที่คุณคิดว่ามันโอเคแล้วก็จังหวะซื้อตอนไหนที่คุณคิดว่ามันพอเข้าได้ครับผม
อืม อ่าโอเคค่ะโอ้ได้เทคนิคเนาะสุดท้ายอ่ะจริงๆเราก็แนวคิดเดียวกันคือ Happy Investment เนาะเราไม่เน้นเรื่องของการที่แบบโอ้โหเหนื่อยนะคะเราเคยเหนื่อยกันมามากช่วงนั้นคือแบบว่าซื้ออสังหาเยอะเกินตัวเนาะจัดพอร์ตไม่ดี
อืม นะฮะ อืมอืม
แล้วก็เรียกว่าเหมือนไม่มีผู้เช่าค่าผ่อนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเจอประสบการณ์แบบนั้นมาแล้วคุณคิมเองน่าจะประสบการณ์โชกโชนกว่าดิฉันก็คือมีการ
อืมอืม
ไปลงทุนอย่างอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นทองคำคริปโตอะไรอีกนะลงอะไรอีกหุ้นหุ้นก็คุณก็เล่นนะคะ
ครับ หุ้น ก็มีนะครับก็ลงหมดเลยที่ดงที่ดินอะไรเงี้ยโรงแรมเรื่องอพาร์ตเมนต์ก็มีหมดนะครับ
แล้วมีอะไรคะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าผมนะหาผมนะ มีส่วนคืออสังหาที่เอาไว้อยู่เองนี่แหละ ไอ้ฟังดูแบบย้อนแย้งว่าคุณเป็นนักทุนทำโรงแรมคุณทำแบบว่าหอพักที่ดินให้เช่า
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันไอ้พวกนั้นอ่ะมันซื้อไปคุณจิ๊บลงทุนไปแต่มันไม่ได้เห็นก็เห็นตัวเลขเดี๋ยวช่วงต้นสิ้นปีเขามาจ่ายค่าเช่าที่ดินแล้ว
อืม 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 อืม
ก็จ่ายไปก้อนหนึ่ง
ค่ะ
หอพักก็โอนเงินเดี๋ยวนี้โอนเงินแล้วแม่บ้านเก็บตังค์
อ่า
ก็เห็นเงินชีแต่เราไม่รู้สึกได้ไป
ได้ไปใช้อ่า
ดื่มด่ำเราไม่ดื่มด่ำเราได้มีหอพักผมมีหอพักเยอะนะครับบ้านเช่าเยอะแต่ก็ไม่ได้สนใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ลูกน้องดูแล
อ่า
แต่อสังหาที่เราซื้ออยู่เองอะเรามาทุกอาทิตย์อย่างเงี้ย
โอเค
ลูกเรามาเที่ยวอย่างเงี้ยเอ้ย มันรู้สึกอะมัน feel ได้แบบเอ้ยเรามีความสุขว่ะที่จะซื้อ
โอเค นะคะจริงๆอยากจะฝากด้วยว่าช่วงชีวิตของคุณคิมด้วยเหมือนกันว่าการลงทุนอะเรารู้จักกันมา7-8 ปีแล้วมั้งใช่ไหมใช่
อย่างเงี้ยอยากฝากไว้ อืม ใช่8 ปีบ้างไหนก็ปีบ้าง
แล้ว เราก็จะเห็นการลงทุนที่ตั้งแต่ตอนเด็กๆที่เราเริ่มลงทุนด้วยกันก็คือจะเป็นลงทุนอสังหานะคะรู้จักกันแล้วก็
เออ อืม อืม
ลงทุนอสังหาและทุกวันนี้มันก็กลับมาพูดเรื่องอสังหาถึงแม้ว่าเมื่อ2ปีที่แล้วให้จัด top three ในการลงทุนนิดนึงอะไรที่น่าสนใจสุด ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเหรอครับปีที่แล้วต้องคริปโตอยู่แล้วแรง
คริปโตคริปโตแล้วหนึ่ง
ทองคำ
ทองคำ
แล้วก็อสังหา
แล้วก็อสังหา อันนี้ก็คือเป็นถ้าเป็นมิสแกรนก็จะเป็น3อันดับคริปโตเซ็กซี่สุดสวยสุดปังสุด
ใช่ใช่ ใช่ใช่เราไม่ได้ต้องแบ่งแยกเราแค่จัดสรรเอง
จัดสรร
ถ้าคุณเอาเงินที่คุณเสียได้แต่ว่ากะ growth อย่างเงี้ยแต่ต้องยอมรับว่าผมเนี่ยลงทุนอสังหาเป็นอันตัวแรก
ค่ะ ถูกต้องอืม
นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราลงทุนน่ะเราอยากคิดว่าเราจะรวยก่อนอย่าไปคิดจะรวยเอาให้
อืม อ้าวถ้าไม่ลงทุนเราไม่รวยแล้วจะลงทุนทำไมคะคุณคิม
อันดับแรกของการลงทุนก่อน ลงทุนเพื่อมีชีวิตที่ปลอดภัยก่อน
โอ้โหนี่ชอบคำนี้
ที่ผมว่านี่สำคัญนะคือ
ไลฟ์โค้ชแล้วหนึ่ง
เนี่ยคุณจะลงทุนปุ๊บเอารวยเอารวยเฮ้ย
ค่ะ พ่อรวยสอนลูกไง
ต้องกลับมาก่อนว่าลงทุน step แรกต้องปลอดภัยก่อน
ค่ะ ปลอดภัยนะคะ
ถูกปะเพราะว่าถ้าวันนี้คุณลงทุนเอารวย แต่วันหนึงคือแบบเจอเหตุการณ์แบบอุบัติเหตุที่ผมบอกรู้ทำงานไม่ได้
อืม ค่ะ
เป็นช่วยใช้ทาสัก6 เดือนอย่างเงี้ย
อืม
จบเลยนะ
อืม
ไม่มีทางรวยก็เพราะว่ามันทำงานไม่ได้ไงแต่ถ้าวันนี้คุณบอกว่าเฮ้ยจะสรรเงินสดส่วนหนึ่งป้องกันตัวเอง
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มีอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นแบบอยู่เอง ต่อให้เกิดวิกฤตฉันยังบ้านอยู่แล้ววะ
ค่ะ อ่า
เฮ้ยอันนี้มันโอเคกว่ารู้สึกดีนะ
อืม
คุณจิ๊บเปล่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นการลงทุนน่าจะไม่กี่อย่างที่ให้เขาให้กู้ได้
ถูกต้อง
แล้วการกู้ที่แบงก์เนี่ยกล้าปล่อยว่าสุดกู้บ้าน ไม่ใช่กู้แบบทำคอนโดนะคอนโดที่แบงก์ยังงองแงจะปล่อยไม่ปล่อยนะ
อืม ดอกแพงต่างหาก
ใช่แต่บ้านเนี่ยเพราะเขารู้สึกว่าอย่างนี้ ต่อให้คนเกิดวิกฤตแค่ไหนเขาจะไม่ทิ้งบ้านตัวเอง
ค่ะอืมจริงเหรอ
แบงก์มองงั้น ธุรกิจทิ้งได้นะ
อ่า
ที่ดินทิ้งได้นะสมมติผมมีอันนี้ผมตึงแบงก์เยอะมากทั้งที่ดินผมตึง
<laughs> ตึงยังเศรษฐีเขาเรียกอะไรเศรษฐีเงินกู้
ใช่ไหม ใช่ที่ดิน แล้วก็สถานประกอบการก็คือพวกโรงแรมพวกร้านค้าของผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บ้าน
ค่ะ อืม
เนี่ยเวลาแบงค์ถ้าถามว่าแบงค์อยากจะเอาอะไรให้ผมค้ำเอาไปค้ำเงินกู้มันจะเอาอยากได้บ้านที่สุดอยากได้บ้าน
อืม อสังหา
ที่เป็นบ้านเลยนะเพราะว่าถ้าผมทุกสามอย่าง
อืม
ถ้าผมเกิดวิกฤตผมทิ้งที่ดินก่อนเลย เพราะว่าผมไม่ได้สนใจ
อืม อ่า
ก็ผมซื้ อมากำไรให้เก่งกำไรตึงแบงค์
ค่ะ
เงินกู้ ทิ้งที่ดินก่อน
อืม
รองมาก็คือสถานประกอบการก็คือห้างร้านของผม
ค่ะ ทำธุรกิจค่ะ
ธุรกิจของผมก็ทิ้งที่ดินก่อนที่ดินไม่ค่อยทำเงินอ่ะถูกไหมตัดแขนขาทิ้งเลย
ค่ะ อืม
แต่ว่าห้างร้านเนี่ยยังทำเงินก็จะเก็บไว้ก่อน
ค่ะ
แต่ถ้าจนตัวจริงก็ต้องตัดห้างร้านออกไป ถ้ามันไม่ไหวนะสุดท้ายบ้าน
อืม
ทิ้งได้ไหมบ้าน เมียกระทืบดิ ถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว inner มาเยอะมากเลยคือเหตุผลที่ไม่ทิ้งบ้านนี่คือแบงค์บอกหรือคุณ
ถูกไหม
inner คุณ
แต่ว่ามัน make sense ถูกไหมครับว่าเราจะไม่ทิ้งบ้าน
อ่าโอเค ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะทิ้งบ้านปุ๊บมันไม่ใช่แค่เรื่องของ ตัวเลขนะคุณจิ๊บมันเป็นความรู้สึกด้วยนะ
อืมอืม
คือ ความรู้สึกแบบ แล้วเราจะแบบยากที่จะกลับมาถ้าเราทิ้งบ้านไปอ่ะ
ค่ะค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ว่าโอเคถ้าจำเป็นทิ้งก็ต้องทิ้งผมเข้าใจนะแต่ว่าจะเป็นอย่างสุดท้ายที่เราจะทิ้ง
อืม อืมก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยการที่มีบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ช่วยทั้งปลอดภัยอยู่อาศัยเองลงทุนได้เนาะ
ชีวิตสีเขียวมันยังพอไปต่อได้
อา
คือคุณทำฐานให้เรียบร้อยก่อน
ค่ะ
ทำบ้านเรียบร้อยก่อนมีบ้านตัวเองก่อน แล้วค่อยไปต่อยอด
เขาเรียกว่ากฎพื้นฐานของ Maslow ใช่ไหมคะ
ใช่ต้องมีก่อนต้องมีก่อน
<chuckles> ต้องมีแบบความปลอดภัยก่อนเนาะ
ใช่
ที่อยู่อาศัยนี่ก็เป็นหนึ่งในปัจจัย4ที่ทุกคนต้องมีนะคะ
ใช่ เงินเหลือแล้วค่อยไปซิ่ง
อาเงินเหลือเหมือนปีที่แล้วเขาก็ค่อนข้างซิ่งนิดหนึ่งนะคะปีนี้ก็กลับมาแล้ว
นะครับ ครับ กลับมาแล้ว
ทีนี้มาปีนี้เทรนด์การลงทุนปรีนะคะดิฉันเริ่มเป็นปรีนะคะรอเรือมานะการลงทุนปีนี้3อันดับบ้างนะคะก่อนหน้านี้คือคริปโตทองคำอสังหาแล้วก็ถ้าปีนี้คุณคิมมองว่าการลงทุนที่ยังปลอดภัยและสร้างกำไรได้ในระยะยาวคือการลงทุนอะไรคะ
อ่าฮะ อืมอืม ผมคิดว่า ตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ขมุกขมัว
ขมุกขมัว
มากๆนะครับ มีโอกาสในการช้อนซื้อถ้าถามผมนะ
ค่ะขาขึ้นไอ้ขาลงได้จบลงแล้วไหมคะ
คือเรา ไม่ชัวร์แต่ว่ามัน
<chuckles>
discount มาเยอะแล้วกันอันนี้หุ้นเทคโนโลยีเองนะครับหรือว่าในหลายตลาดเองเนี่ยมันลงมาค่อนข้างเยอะ
อ่า
อาจจะลงได้มากกว่านี้ไหมก็เป็นไปได้นะบอกก่อนเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันก็ต้องเจอจุดสุดท้ายอยู่ดี
อืม
แล้วถ้าเศรษฐกิจมันไปไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องมีการกลับลำมาอัดฉีดหรือยืดหยุ่นใหม่เช่นลดดอกเบี้ยหรือก็ตามนะครับตามสไตล์เฟดเนี่ยก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยนะครับก็จะน่าจะจุด peak ละ
อืม
แปลว่าก็จะค่อยๆเริ่มผ่อนการขึ้นดอกเบี้ยแล้วอันนี้คือทางเฟดถึงทางการอเมริกานะอันนี้ก็คือลองอ้างอิงดูนะว่าไทม์ไลน์ไทยจะประมาณไหนนะครับถ้าแปลว่ามันผ่านจุด
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
peak ไปแล้วนะครับมีการกระตุ้นรอบใหม่เนี่ยอาจจะเป็นถ้าคุณได้ของถูกด้วยเนี่ยอาจจะเป็นการขึ้นรอบใหม่เหมือนกับปีที่สุดที่มันลงไปก็ได้แต่ว่าอะไรที่ผมรออยู่ช่วงนี้คือการช้อนของที่เราคิดว่าเรารอมานานเช่นหุ้นเทคโนโลยีหรือว่าถ้าอสังหาถ้าเราแปลงนี้สวยที่เราลองมานานก็อาจจะต้องช้อนในช่วงนี้
ค่ะ อืม อืม อืม
นะครับอันนี้ก็ลองพิจารณาดูครับ
แสดงว่าไม่ได้จำกัดว่าจะลงทุนตัวไหนละกันนะคะเอาที่ว่าเราถนัดคุ้นเคยแล้วก็เขาเรียกว่ามีความรู้ความเข้าใจในสิ่งนั้นดิฉันเองก็ไม่ได้ลงในคริปโตเยอะเพราะไม่เข้าใจนะคะแล้วก็เหมือนกับที่บอกพอเราไม่เข้าใจอะไรเนี่ยเราจะมีความกลัวซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้เราได้ศึกษาเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้ากลัวโดยไม่ลงทุนเลยคุณก็
อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม อืมอืม
จะไม่สามารถที่จะซื้ออะไรได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นค่ะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงแต่การไม่ลงทุนเสี่ยงกว่าแต่การลงทุนที่ไม่มีความรู้เสี่ยงที่สุดนะคะ add LINE มาได้ถ้าไม่อยากเสี่ยง
อื ม
อีกนิดนึงฉันจะร้องเพลงแล้วนะ
เวลา